ค่ะแล้วตอนนี้บาเล่ก็อยู่กับพี่โต อดีตต้องบอกว่าเป็นอดีตสมาชิกวงซิลลี่ฟูลใช่ไหมคะเป็นแบบนักร้องขวัญใจวัยโจเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมครับ
ต้องบอกว่าหลายคนทราบแล้วแหละว่าพี่โตเนี่ยหันมาจับธุรกิจคือขายเนื้อ
ครับ
วัวทำไมอยู่ๆถึงมาทำธุรกิจเนี้ยคะ
ผมต้องทำในสิ่งที่ผมชอบนะครับเหมือนที่เคยทำก็คือผม
อืม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายความคิดก่อนตอนแรก ที่เข้าเสพได้ทางหูทีนี้ผมก็ขายสิ่งที่เสพเข้าทางปากแทน
อ่า
มันต้องมีสัมผัสอะไรสักอย่างนะเพราะฉะนั้นเนื้อคือสิ่งที่ผมชอบกินอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ก็เลยสรุปง่ายๆผมก็ต้องทำสิ่งที่ผมชอบที่สุดไม่งั้นจะทำได้ไม่นาน
อ่ะ
แล้วผมจะเบื่อ
อืมเริ่มจากชอบทานเนื้อก่อนก็เลยคิดค้นหาวิธีแบบเนื้อคัดสรรดีๆมา
ครับผม ใช่ ทำยังไงเนื้อไทยให้มันได้ดีคือผมใช้เนื้อไทยนะ
ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเนื้อนอกมันก็แพงเหลือเกินอยากได้กินเนื้อเท่ากับเนื้อนอกราคาโลละหมื่นกว่าไม่มีปัญญากินแล้วก็คิดว่าสิ้นเปลืองทำยังไงให้เนื้อไทย
อืม
มีคุณภาพเท่าโลละหมื่นกว่าแต่ราคาถูกแล้วคนไทยกินได้ผมกินได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกินเนื้อของตัวเองไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ
<laughs> แล้วเป็นไงคะธุรกิจแบบเป็นไปได้สวยเลยไหม
ทำเวลาครับก็ ดีมากนะครับก็ผลตอบรับดีมากแล้วก็ทำให้ยกระดับเนื้อไทยได้ผมคิดว่าโอเคผมพอใจนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นว่ายังไงผมพอใจแล้วหลายๆคนที่ชอบรสเนื้อพอใจ ชมตัวเองมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ผมพอใจเพราะว่าผมพอใจเหมือนเมื่อก่อนผมพอใจในสิ่งที่ผมทำผมถึงจะปล่อยออกไปขายก็เหมือนกันอันนี้ผมพอใจแล้วผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเหมาะสมกับกลุ่มตลาดหลายๆหลายๆกลุ่มครับ
ค่ะต้องย้อนไปในยุคที่แบบพี่โตเป็นนักร้องนักดนตรี
ครับ
ในช่วงนั้นคือเป็นเขาเรียกว่าสิ่งนั้นคือความฝันพี่โตไหมตอนนั้น
เคยเป็น
เคยเป็น
เคยเป็นความฝัน
อืม
เคยเป็นสิ่งที่อยากจะทำเพราะผมไม่ได้ฝันเท่าไหร่คืออยากจะทำก็ทำแล้วมันก็ดัง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันก็แค่นั้นนะ
แต่อยู่ๆว่าแบบโหมันพีคมากเลยนะคือตอนนั้นอะคือทุกคนต้องแบบคลั่งแล้วกรี๊ดพี่โตมาก
<laughs> ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ทำไมอยู่ๆเราถึงเลิกทำเพลงขึ้นมาคะ
ข้อแรกขัดกับหลักศาสนานะครับสาเหตุสำคัญที่ผมเลิก แล้วก็รองจากนั้นก็คือเบื่อเพราะว่า ร้องเพลงตัวเองมาเป็นหมื่นๆรอบเนี่ยเบื่อ
เขาเรียกว่ามันเป็นจุดอิ่มตัวไหมคะหรือว่าไง
ผมว่าทุกคนที่อยู่ในอาชีพตรงนี้หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ผมว่าอิ่มตัวตั้งแต่ปีแรกที่ทำแล้วแหละแต่ว่า
ค่ะ
หลังนั้นพอมันเป็นอาชีพมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะ
อืม
แต่นี่คนไม่เลิกเพราะว่าเขาก็คิดว่าเป็นอาชีพจะทำอะไรดีแต่ส่วนตัวอย่างที่ผมบอกผมจะข้อแรกที่เลิกเพราะว่าเป็นกฎศาสนาผมเพิ่งค้นหาศาสนาคือผมเชื่อในศาสนาโดยที่ ค้นหาไม่ได้ปากพูดแล้วก็ไม่ได้ทำอะนะพอค้นหาผมก็เอ๊ะมันไม่ควรเพราะมันทำให้ความเสื่อมเสียกับสังคมนะส่วนตัวผมเขาว่าเล่นพอได้ดนตรีผมก็เห็นคนกินเหล้าเมายาฆ่ากันยิงกัน
อ่า อืม
มันเป็นเขาบอกผมไม่เกี่ยวแต่ผมถือว่าผมเกี่ยวผมก็เลยเลิกด้วยสาเหตุนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็
ค่ะ
ข้อ2คือเบื่อแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ว่า ถ้าต้องเอาถูกต้องก่อนอะไม่มีกินเนี่ยไว้ทีหลังแล้วกันต้องให้ถูกต้องก่อนถ้าถูกต้องผมว่าเชื่อยังไงก็ต้องมีกิน
อ่า ค่ะ
เพราะผมก็เลิก แล้วก็ เลิก
เลิกก็คือเลิกเลยคือระหว่างความถูกใจกับความถูกต้องคือพี่โตเลือกความถูกต้องแหละ
ถูกใช่เพราะถ้าไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องสักพักมันจะไม่ถูกใจจะอึดอัดอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ อ่า มันจะอยู่ในใจเราแหละเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ต้องถูกต้องก่อน
แล้วอย่างนี้ไม่ได้มีแฟนๆเวลาเขาเป็นแฟนเขามาเจอพี่โตอะเขาไม่ได้รู้สึกแบบพี่โตทำเพลงเธอค่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีใครเรียกร้องไหมคะ
ครับ ก็มีในเพจติดตามเยอะนะครับมีเยอะแต่ว่า
อืม
กินเนื้อแล้วกัน
เออใช่ ยังไงไม่ได้ฟังพี่โตกินเนื้อแล้วกัน
กินซะเลยคราวนี้ไม่ต้องฟังแล้วกินเลย
แสดงว่าพี่โตก็ไม่ได้คิดถึงผลงานเพลงตรงนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่ได้คิดผมไม่ได้คือผมเป็นคือหลังจากทำอาชีพเพลงมาสัก 4-5 ปีผมก็แทบจะไม่ได้ฟังเพลงอยู่แล้ว
อืม
พอไม่ได้ฟังเพลงพอเลิกก็ไม่ได้ฟังเลยที่ไม่ฟังเลยก็เลยไม่ได้คิดถึงและไม่ได้ติดตามอะไรเกี่ยวกับวงการไม่ได้
แสดงว่าทุกวันนี้คือเราไม่ได้สนใจในวงการเพลงเลยด้วยซ้ำแต่เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่
ไม่ ใช่ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ได้ความสุขอันนี้ก็คือทำสิ่งที่ดีแต่ผมมีความสุขกับการ บรรยายเรื่องสัจธรรมเรื่องของอันนี้คืองานหลักผมคือเผยแพร่ศาสนา
อืม อ่าคือทุกวันนี้นอกจากขายเนื้อพี่โตทำอะไรบ้างนะคะ
ไม่ได้เรียกเผยแพร่อะไรกัน ใช่ ก็คือไปพูดตามมหาลัยและบรรยายทั่วประเทศเกี่ยวกับจริงๆอิสลามคืออะไรคนจะได้ไม่เข้าใจผิดเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
สื่อบางทีพยายามจะทำให้เหมือนคนมันทะเลาะกันเองภายในประเทศชาติผมก็พยายามจะพูดว่าจริงอิสลามคืออะไรประเทศที่ศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้จริงๆเป็นอะไรบ้างพอคนเข้าใจเนี่ยคนจะเฮ้ยมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราได้ยินมาจากสื่อตะวันตกเลยนะ นี่คือหน้าที่ของผมที่ผมจะพูดให้คนในประเทศคน ต่างประเทศได้รู้ว่าจริงๆอิสลามคืออะไรเราอยู่กันยังค่านิยมมันคืออะไรความถูกต้องคืออะไรทำไงให้สังคมดีขึ้นนี่คืองานหลักของผม
ค่ะ อืม
ผมมีรายการของตัวเองมีไปบรรยายตามมหาลัยนะตามโรงพยาบาลตามแล้วแต่ที่เขาเชิญผมไปบรรยาย
อืมงั้นหนูอยากรู้ว่าความสุขกับคือทุกวันนี้ของพี่โตกับสิ่งที่ทำอยู่
ครับ
คืออะไรคะ
ความสุขเหรอครับ
อืม
ความสุขคือการเนี่ยพูดเรื่องความจริงเรื่องของสัจธรรมให้คนได้เข้าใจ นะครับแล้วก็ อันนี้คืออาชีพที่ผมหุ้นกับเพื่อนที่ทำงานศาสนาด้วยกันนะฮะแล้วก็ เพื่อให้มีรายได้เข้ามาสนับสนุนสิ่ง
สิ่งที่เราทำอยู่
ใช่
อืม
เป็นหลักอันนั้นคือเป็นหลักและนั่นคือสุขที่สุดเพราะว่าเวลาได้พูดความจริงเนี่ยแล้วก็มันยิ่งกว่าบางทีคนร้องผมร้องเพลงให้คนฟังเนี่ยเขาเมาใช่ไหม <laughs> ผมก็เลยรู้ไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงเขาอยากมาดูผมหรือเปล่า
หรือว่าเขาอยากจะมาเสพเหล้า
หรือเขาจะมาเมากันมาตีกันแต่อันนี้พอผมบรรยายคนทุกคนมีสติหมดผู้ใหญ่มีหมอมีนักศึกษามีคนเรียนสูงๆมาฟัง
ใช่ไหม อ่า
บางคนพูดไปเขาก็ร้องไห้
อืม
ฉะนั้นมันคล้ายๆกันนะแต่ว่าทีนี้มันอิมแพคกับหัวใจเขาโดยตรงแล้วผมเห็นขณะคนที่ไม่ได้เมาไม่ได้มาเที่ยวคือมาฟังการบรรยายโดยเฉพาะแล้วเขาอิ่มใจตรงนั้นแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองมันมีค่าแล้วก็ได้พูด
ค่ะ
ใสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจผมกับความจริงนะครับออกมาได้แล้วก็ผลตอบรับมันดีมากสำหรับผมดีผมรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์
อืม
มากกว่าที่เคยเป็น
ค่ะ
นะครับแทนที่จะเรียกให้คน หลงผมเรียกให้คนคิดแล้วก็ดึงน้ำตาออกมาได้จากคำพูดโดยไม่ต้องมานั่งร้องเพลงแล้วเจ็บคอไม่ต้อง
คือไม่ต้องไปตะเบง
ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
สุดท้ายเราก็ได้รู้แล้วว่า คือคนเรามีความสุขหรือ ความชอบความพอใจของเราแต่ละคนสุดท้ายอย่างพี่โตก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วมีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำเนี่ยคืออะไร
ครับ
แล้วท้ายที่สุดพี่โตก็บอกว่าถ้าคิดถึงพี่โตคิดถึงเสียงเพลงพี่โตไม่เป็นไรให้มา
Company B กินเนื้อ
<laughs> มาทานเนื้อแทนนะคะวันนี้ขอขอบคุณพี่โตมากเลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ